โอเคนะครับ ต่อไป เราทำการ ทดสอบวงจรต่อไปนะครับ ตัวนี้ถ้าเราไม่ต้องการจะวาดเพิ่มนะครับ เราต้องการแก้ไขเราสามารถที่จะกดไฟล์ Save As ไปได้เลยครับ เราสามารถดูนามสกุลได้นะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนนามสกุลมันจะไม่ขึ้น ทีนี้เราลองเปลี่ยนเป็น lab 1-2 ดูครับ ทีนี้เราจะทดลองจำลองการทำงานนะครับ วงจรเปิดปิดไฟนะครับ สองฝั่งดูสมมุติถ้าเราต้องการนะครับ ที่จะค้นหาวงจรนะครับ วงจร เปิด ปิดไฟโทษทีครับ <laughs> ไม่เปลี่ยนภาษา วงจรเปิด ปิดไฟฟ้า 3 ทาง ลองเสิร์ชดูก็ได้ครับ อย่างเช่น ตัวนี้ก็ได้ครับ วงจรสวิตช์3ทาง คือกรณีนี้ เราจะลองจำลองการทำงานวงจรที่ ใช้สวิตช์2ตัวควบคุมหลอดไฟ1หลอด ยกตัวอย่างเช่น เรามีหลอดไฟที่อยู่บนบ้าน เวลาเราอยากจะขึ้นไปบนบ้าน แต่เราอยากเปิดสวิตช์อยู่ด้านล่าง เราสามารถออกแบบให้สวิตช์ตัวหนึ่งอยู่ด้านล่าง เสร็จแล้วพอขึ้นไปด้านบน เราต้องการจะปิดหลอดไฟด้านบนโดยที่เราไม่ต้องเดินมาด้านล่าง เราก็จะมีสวิตช์อีกตัวหนึ่งอยู่ด้านบน ลักษณะแบบนี้ นะเขาเรียกว่าการเปิดปิดหลอดไฟแบบนะครับสวิตช์แบบ3ทาง เราจะลองจำลองการทำงานดูครับ กลับไปที่โปรแกรม cadsimu นะครับ เราจะทำการแก้ไขตัววงจรเดิม นะครับ โดยนะครับการแก้ไขนะครับ เราจะไม่ทำการไปวาดตัวแรงจ่ายใหม่ หลอดไฟเราจะยังใช้คงเดิม แต่เราจะเปลี่ยนตัว นะครับ สวิตช์ใหม่ เราจะใช้เป็นแบบสวิตช์ ที่เป็นแบบ3ทางเข้ามานะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เวลาเราเลือกเราดูก่อนนะครับ เช็คดูก่อนว่ามันเป็นสวิตช์แบบกดติด กดติดกดดับไหมอันนี้ไม่ใช่นะครับ เราลองเลือกดูเลยครับ เลือกดูหลายๆตัวมาเล่นดูครับ เราจะได้เห็นว่าตัวไหนใช้ได้ ตัวไหนใช้ไม่ได้ เราเลือกมาเลยครับ มันมีค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องเลือกดูว่า มีตัวไหนที่ใช้ได้ ตัวไหนที่ใช้ไม่ได้ เดี๋ยวผมลองตัวนี้ดูก่อนนะครับ ว่าสามารถใช้ได้ไหม อันนี้ก็เป็นกดติดปล่อยดับ ไม่ได้ครับ เราต้องหาตัวที่เป็นแบบ มีตัวไหนเนาะจะใช้ได้ มีตัวไหนเนาะเดี๋ยวดูก่อนนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ ตัวนี้ได้ไหม เดี๋ยวลองตัวนี้ดูครับ ตัวนี้ได้เป็นกดติด กดทีนึงไปอีกฝั่งนึงกดอีกทีนึงไปอีกฝั่งนึงนะครับ ดูสัญลักษณ์ตามนะครับ เราจะใช้ตัวนี้อยู่2ตัวนะครับ เอามา2ตัว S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  ตัวนี้ครับ มาอีกตัวหนึ่ง การต่อนะครับเราดับเบิลคลิกเข้าไปชื่อนะครับจะต้องไม่ให้ซ้ำกันนะครับตัวแรกเป็นสวิตช์ S1 นะครับ S พิมพ์ตัวใหญ่ก็ได้ครับจะได้ดูชัดๆ S1 ถัดมาอีกสวิตช์ตัวหนึ่งเป็นสวิตช์ SW2 นะครับ เราทำการเชื่อมต่อได้เลยครับไปที่ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ เลื่อนเมาส์มานะครับ Cable and Connection คลิกเลยครับเราจะใช้เส้นสีน้ำตาล เชื่อมต่ออย่างนี้นะครับ ปั๊บ โอเค พอเราเชื่อมต่อเสร็จเราลองจำลองการทำงานดูครับกดลั่น เห็นไหมครับ สมมติสวิตช์ S1 อยู่ด้านล่าง อยู่ชั้นหนึ่งนะครับเราทำการเปิดสวิตช์เสร็จแล้วเราเดินขึ้นไปบนบ้าน เราต้องการปิดสวิตช์ด้านบนโดยที่อยู่บนบ้านก็คือสวิตช์ S2 เราก็กดเลยครับ ก็สามารถปิดสวิตช์ได้ นะครับ หรือเราตื่นนอนเราต้องการให้เห็นทางเราก็เปิดสวิตช์ด้านบนปุ๊บพอเราลงมาด้านล่างมันสว่างแล้วก็ปิดสวิตช์ด้านล่าง อย่างนี้เป็นต้นครับ โอเคทีนี้ข้อควรระวังนิดหนึ่งเหมือนเดิมนะครับบางคนต่อไม่ถูกจุดสมมติ ต่อแถวนี้ เราต่อไม่ถูกต้องลองดูครับเหมือนเดิมเราต่อสวิตช์ ไม่ต่อดีนะครับหรือต่อไม่ถูก เราสังเกตดูนะครับเวลาเราโยกสวิตช์มาเห็นไหมครับ เห็นไหมสายเส้นตรงนี้นะครับที่ต่อ14กับ12ของสวิตช์เห็นไหมครับพอเราโยกสวิตช์มา มาแสดงให้เห็นว่ากระแสไฟฟ้าวิ่งมาแต่กระแสไฟฟ้าไม่สามารถผ่านจุดนี้มาหลอดไฟได้มันไม่ครบ circuit หลอดไฟจึงไม่ติดลักษณะแบบนี้เราก็สันนิษฐานได้ว่า1จุดนี้เราอาจจะต่อไม่ดี2จุดนี้เราต่อไม่ถูก นะครับ เราก็ stop ก่อนลองจุดด้านบนก่อนดูว่าเราต่อถูกไหม ลองรันดูครับ เสร็จแล้วเห็นไหมครับ อันนี้ก็ได้แล้ว ลักษณะแบบนี้นะครับโอเคครับ